หยุดฟังเสียงในหัวสักครู่ แล้วลองถามตัวเองดูซิว่า หากเสียงที่กำลังพึมพำ ตัดพ้อ หรือวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในหัวนั้น คือตัวคุณ แล้วใครกันแน่ที่กำลังฟังเสียงนั้นอยู่ นี่คือคำถามที่น่าตื่นตระหนก และทรงพลังที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะถามตนเองได้ เพราะทันทีที่เกิดความสงสัยนี้ขึ้น รอยร้าวเล็กๆ บนกำแพงแห่งความหลงผิด ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิต โดยเชื่อสนิทใจว่า เสียงความคิดในหัวคือตัวตนของตน คือเจ้าของชีวิต คือผู้บงการที่ถูกต้องที่สุด เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่บอกว่า ต้องทำอะไร ต้องกังวลเรื่องไหน ต้องโกรธใคร และต้องกลัวอะไร เราปล่อยให้เจ้าเสียงที่มองไม่เห็นนี้ ลากจูงความรู้สึกให้ขึ้นลงราวกับรถไฟเหาะตีลังกา วันไหนความคิดบอกว่าเราเก่ง เราก็พองโต วันไหนความคิดบอกว่าเราห่วย เราก็หดหู่ โดยที่ไม่เคยเอะใจเลยว่า เรากำลังตกเป็นทาสของสิ่งที่เรียกว่า ความคิดปรุงแต่งอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งที่ความจริงแล้ว ความคิดเป็นเพียงกลไกธรรมชาติ เป็นเพียงเครื่องมือทางชีวภาพ ที่ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลเพื่อความอยู่รอด ไม่ต่างจากปอดที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจน หรือหัวใจที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือด แต่ปัญหาที่สร้างความทุกข์ระทมมหาศาลแก่มวลมนุษยชาติคือ เราดันเอาตัวเราเข้าไปสิงสถิตอยู่ในความคิดเหล่านั้น จนแยกไม่ออกว่า อันไหนคือเรา อันไหนคือความคิด พระพุทธองค์ทรงค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่นี้เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน และได้ประทานกุญแจดอกสำคัญที่จะไขกรงขังแห่งความหลงนี้ออก กุญแจดอกนั้นมีชื่อว่า ผู้รู้ หรือในทางจิตภาวนาเรียกว่า การแยกรูปกับนาม แยกผู้ดูออกจากสิ่งที่ถูกดู ลองจินตนาการถึงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้านั้นคือจิตเดิมแท้ หรือผู้รู้ ส่วนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปมา ไม่ว่าจะเป็นเมฆสีขาวปุบปุยที่ดูสวยงาม หรือเมฆฝนสีดำทะมึนที่ดูน่ากลัว สิ่งเหล่านี้คือความคิดและอารมณ์ ธรรมชาติของท้องฟ้านั้นว่างเปล่าและโอบรับทุกสรรพสิ่ง มันยอมให้เมฆลอยผ่านเข้ามา และลอยผ่านออกไป โดยที่ท้องฟ้าไม่ได้กลายเป็นก้อนเมฆ และก้อนเมฆก็ไม่สามารถทำให้ท้องฟ้าเปียกปอนหรือแปดเปื้อนได้ แต่ในยามที่เราขาดสติ เรามักจะเผลอกระโดดขึ้นไปเกาะบนก้อนเมฆสีดำ แล้วตะโกนร้องโวยวายว่า ฉันกำลังเศร้า ฉันกำลังโกรธ โลกนี้ช่างโหดร้าย เราลืมความเป็นท้องฟ้าไปชั่วขณะ และลดตัวลงมาเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่แปรปรวน นี่คือสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง การตื่นรู้ที่แท้จริงจึงไม่ใช่การพยายามหยุดความคิด ไม่ใช่การพยายามไล่ตะเพิดก้อนเมฆให้หมดไปจากท้องฟ้า เพราะนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และฝืนธรรมชาติ แต่คือการถอยออกมา ยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้ดู ผู้ที่มองเห็นพายุอารมณ์กำลังก่อตัว มองเห็นความคิดฟุ้งซ่านกำลังวิ่งพล่าน แต่ใจกลับตั้งมั่น สงบ และไม่กระโจนลงไปเล่นในเกมนั้น
เมื่อฝึกฝนที่จะอยู่กับผู้รู้มากขึ้น จะเริ่มเห็นความจริงที่น่าอัศจรรย์ว่า ความคิดนั้นมีวงจรชีวิตของมันเอง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ความคิดเรื่องความกังวลในอนาคตที่ดูเหมือนจริงจังและน่ากลัว หากเราเพียงแค่ดูมันเฉยๆ โดยไม่เข้าไปเติมเชื้อไฟ ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ ไม่นานมันก็จะหมดแรงและสลายตัวไปเอง เหมือนฟองสบู่ที่แตกกลางอากาศ แต่ที่ผ่านมา ความคิดเหล่านั้นดูมีอำนาจและคงอยู่ยาวนาน ก็เพราะเราเข้าไปยึดและอินกับมัน เปรียบเสมือนการที่เรานั่งดูหนังผีในโรงภาพยนตร์ ถ้าเราอินไปกับหนัง เราจะรู้สึกกลัว หัวใจเต้นแรง เหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่ความจริงแล้ว ผีในจอนั้นทำอันตรายเราไม่ได้เลย มันเป็นเพียงแสงและสีที่ฉายลงบนจอผ้าใบเท่านั้น จิตของผู้รู้ก็คือจอผ้าใบที่รองรับภาพยนตร์แห่งชีวิต จอผ้าใบไม่เคยกลัวผี จอผ้าใบไม่เคยร้องไห้ไปกับนางเอก และจอผ้าใบไม่เคยเจ็บปวดเมื่อพระเอกถูกยิง มันทำหน้าที่เพียงแค่รองรับและสะท้อนภาพออกมาให้เห็นเท่านั้น การเข้าถึงสภาวะผู้รู้นี้จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกได้ โดยไม่ทุกข์ร้อน อยู่ท่ามกลางกองเพลิงแห่งกิเลสได้ โดยไม่ถูกเผาไหม้ กระบวนการปลุกผู้รู้ให้ตื่นขึ้น ไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวกไปอยู่ป่าเขา หรือต้องนั่งหลับตาปีตลอดทั้งวัน แต่สามารถทำได้ในทุกขณะจิตของการใช้ชีวิต เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสร้างความรู้สึกตัวในการเคลื่อนไหว เมื่อขยับมือ ให้รู้สึกว่ากำลังขยับมือ เมื่อเดิน ให้รู้สึกว่าเท้ากำลังกระทบพื้น เมื่อหายใจ ให้รู้สึกถึงลมที่ผ่านเข้าออก เมื่อความรู้สึกตัวที่ฐานกายมีความต่อเนื่องและมั่นคง มันจะกลายเป็นสมอเรือที่ยึดจิตไว้กับปัจจุบันขณะ และเมื่อมีความคิดแทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความคิดเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องความแค้น สติจะทำหน้าที่เหมือนสัญญาณกันขโมยที่ดังขึ้นทันที จิตจะเห็นความคิดนั้นแวบขึ้นมา วินาทีที่เห็นนั่นแหละ คือวินาทีที่ผู้รู้ได้ตื่นขึ้นแล้ว และวินาทีนั้นเอง ความคิดจะขาดช่วงลง อำนาจการบงการของมันจะสิ้นสุดลงชั่วคราว เราจะกลับมาเป็นอิสระ เป็นนายเหนืออารมณ์ และมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่า จะหยิบความคิดนั้นมาใช้งานด้วยปัญญา หรือจะปล่อยมันทิ้งไปเหมือนขยะที่ไร้ค่า
ยิ่งฝึกฝนการแยกผู้รู้บ่อยเข้า รอยต่อระหว่างความคิดจะเริ่มห่างออก จากเดิมที่คิดเรื่องหนึ่งจบแล้ว ต่อเรื่องสองทันทีจนไม่มีช่องว่าง เราจะเริ่มเห็นความว่างเล็กๆ ระหว่างความคิดแต่ละชุด ความว่างตรงนี้เองคือพื้นที่แห่งความสงบ พื้นที่แห่งปัญญา และพื้นที่แห่งความสุขที่แท้จริง มันคือความสุขที่ไม่อิงอาศัยวัตถุสิ่งของ ไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม ไม่ต้องรอให้รวยล้นฟ้า แต่เป็นความสุขจากการเป็นอิสระจากพันธนาการของความคิดปรุงแต่ง เป็นสภาวะที่จิตกลับคืนสู่บ้านที่แท้จริง คือความประภัสสร ผ่องใส และเบาสบาย ในทางตรงกันข้าม หากเรายังหลับไหลและปล่อยให้ความคิดลากจูงไป เราก็จะเหมือนคนละเมอที่เดินไปชนกำแพงบ้าง ตกเหวบ้าง เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้สาเหตุ คิดวนเวียนเรื่องเดิมๆซ้ำซากจำเจ เหมือนแผ่นเสียงตกร่อง ขุดคุ้ยเรื่องอดีตที่จบไปแล้วมาทำร้ายตัวเอง หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งหมดนี้คือการทำร้ายตัวเองด้วยอาวุธทางความคิดทั้งสิ้น
การค้นพบผู้รู้ คือการค้นพบมิตรแท้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต เพราะผู้รู้ไม่เคยหลอกลวง ผู้รู้ไม่เคยลำเอียง และผู้รู้จะอยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้าย แม้ในยามเจ็บป่วยเจียนตาย ร่างกายอาจจะทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด แต่ถ้าจิตเข้าถึงความเป็นผู้รู้ จิตจะเพียงแค่เห็นความเจ็บปวดนั้น แต่ไม่เป็นผู้เจ็บปวด ความทุกข์จะทำอันตรายได้เพียงแค่กายเนื้อ แต่ไม่อาจระคายเคืองไปถึงดวงจิตที่ฝึกดีแล้ว นี่คือเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในสังสารวัฏ เป็นมรดกธรรมล้ำค่าที่รอให้เราเข้าไปสัมผัสพิสูจน์ด้วยตนเอง อย่าเชื่อเพียงเพราะได้ยินตามกันมา อย่าเชื่อเพียงเพราะดูน่าเลื่อมใส แต่จงเชื่อเมื่อได้ทดลองดูความคิดของตนเอง แล้วเห็นความจริงว่าเราไม่ใช่ความคิด เมื่อนั้นโลกใบเดิมที่เคยวุ่นวายและหนักอึ้งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เราจะได้ไม่มองโลกผ่านแว่นตาสีขุ่นมัวของอัตตาตัวตนอีกต่อไป แต่จะมองโลกด้วยสายตาแห่งธรรม สายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความเมตตา และการปล่อยวาง ชีวิตจะกลายเป็นการละเล่นที่รื่นรม ไม่ใช่สงครามที่ต้องเอาเป็นเอาตาย เพราะเรารู้แล้วว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มันเป็นเพียงฉากละครฉากหนึ่งที่ผ่านเข้ามาให้ผู้รู้ได้รับชม แล้วก็ผ่านเลยไป ท้ายที่สุดสิ่งที่เหลืออยู่ คือความตื่นรู้ เบิกบาน และอิสรภาพที่ไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยจะขอยกเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนามาเป็นกรณีศึกษา นั่นคือ ชัยชนะเหนือพญามารใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท่ามกลางความเงียบสงัดของราตรีกาล ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน มีบุรุษผู้หนึ่งนั่งประทับอยู่เพียงลำพังใต้ร่มเงาไม้โพธิ์ใหญ่ ใบหน้าของพระองค์สงบนิ่งดุจผิวน้ำที่ไร้ระลอกคลื่น แต่ทว่าในมิติแห่งจิตวิญญาณนั้น กลับกำลังเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จักรวาลเคยจารึกไว้ นี่ไม่ใช่สงครามของการห้ำหั่นด้วยศาสตราวุธ ไม่ใช่การปะทะกันของกองทัพนับแสน แต่มันคือสงครามระหว่างผู้รู้กับความคิดปรุงแต่ง ที่ก่อตัวเป็นรูปร่างของพญามาร เพื่อช่วงชิงบัลลังก์แห่งการตื่นรู้ หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนตามหลักวิทยาศาสตร์ทางจิต เหตุการณ์การผจญมารในคืนตรัสรู้ คือแบบฝึกหัดขั้นสูงสุดของการแยกผู้รู้ออกจากสิ่งที่ถูกรู้ พระมหาบุรุษทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ว่าจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ แม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือเพียงหนัง เอ็นและกระดูกก็ตามที ความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวนั้น เปรียบเสมือนการปักสมอเรือลงในมหาสมุทรแห่งจิตใจ สร้างฐานที่มั่นของผู้รู้ให้แข็งแกร่งดุจเพชร
ทันใดนั้น ความคิดฝ่ายต่ำและความทรงจำด้านลบที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ ก็เริ่มก่อตัวรวมพลังกัน กลายเป็นกองทัพพญามารวสวดี ผู้ขี่ช้างคีรีเมฆสูงตระหง่าน เสียงโห่ร้องกึกก้องกัมปนาทดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งสามโลก เปรียบเสมือนเสียงในหัวของมนุษย์ ยามที่เผชิญวิกฤต เสียงที่คอยกระซิบว่า เจ้าทำไม่ได้หรอก เจ้าไม่มีค่าพอ ความพยายามของเจ้ามันสูญเปล่า พญามารไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่มาพร้อมกับเสนามาตย์ที่ถืออาวุธครบมือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนิวรณ์หรือเครื่องกั้นจิต ทั้งความลังเลสงสัย ความพยาบาท และความฟุ้งซ่าน กองทัพมารเหล่านั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะขับไล่พระมหาบุรุษให้ลุกหนีจากบัลลังก์แห่งสติ พญามารได้ตะโกนอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์นั้น โดยอ้างพยานเป็นเหล่าเสนามารนับล้านที่ส่งเสียงรับรองกึกก้อง นี่คือกลไกของอีโก้หรืออัตตาที่มักจะส่งเสียงดังที่สุดเพื่อกลบเสียงแห่งปัญญา มันพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่ผิดพลาด พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง และพยายามครอบงำจิตใจให้คล้อยตาม
เมื่อการข่มขู่ด้วยเสียงไม่เป็นผล พญามารจึงเริ่มใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ด้วยการบันดาลให้เกิดพายุฝน ฟ้าผ่า และลูกไฟตกลงมาจากฟากฟ้า พุ่งตรงเข้าใส่พระวรกายของพระมหาบุรุษ หวังจะทำลายให้สิ้นซาก
หากเป็นปุถุชนคนธรรมดา เมื่อเผชิญกับความคิดที่รุนแรง ดุจพายุบุแคมเช่นนี้ จิตย่อมกระโจนลงไปปรุงแต่ง เกิดความหวาดกลัว ตื่นตระหนก และตีโพยตีพายไปว่า ชีวิตกำลังจะพังทลาย แต่พระมหาบุรุษทรงดำรงอยู่ในสภาวะของผู้รู้อย่างสมบูรณ์ พระองค์ไม่ได้ลุกขึ้นมาโต้ตอบ ไม่ได้ตะโกนด่าทอกลับไป และที่สำคัญที่สุดคือ พระองค์ไม่กลัว ทรงทำหน้าที่เพียงแค่ดูปรากฏการณ์เหล่านั้นด้วยอุเบกขาธรรม ทรงมองเห็นว่า พายุเหล่านั้นเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และกำลังจะดับไป ไม่ใช่ตัวพระองค์ และไม่ใช่ของพระองค์ และด้วยอำนาจแห่งผู้รู้ที่ไม่เข้าไปยึดติดปรุงแต่งนี้เอง สิ่งมหัศจรรย์จึงบังเกิดขึ้น ลูกศร ขวาน และหอกดาบที่พญามารขว้างปาเข้ามา เมื่อวิ่งเข้ามาใกล้ถึงรัศมีแห่งความเมตตาและสติของพระองค์ กลับกลายสภาพเป็นดอกไม้ทิพย์โปรยปรายลงมาบูชาพระองค์อย่างนุ่มนวล
เหตุการณ์นี้สะท้อนความจริงอันลึกซึ้งว่า ความคิดลบและความทุกข์ทั้งหลาย เปรียบเสมือนศาสตราวุธ หากเราเผลอเอาตัวเข้าไปรับ เข้าไปอิน หรือเข้าไปเป็นเจ้าของ มันย่อมทิ่มแทงหัวใจให้เจ็บปวดเจียนตาย แต่หากเราถอยออกมาเป็นผู้รู้ ผู้ดูอยู่ห่างๆ เปรียบเสมือนท้องฟ้าที่มองดูก้อนเมฆดำ อาวุธเหล่านั้นจะหมดพิษสงทันที ความคิดที่เคยทำร้ายเรา จะกลายเป็นเพียงดอกไม้ หรือบทเรียนที่เข้ามาทดสอบปัญญา แล้วก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน โดยไม่อาจระคายเคืองผิวหนังแห่งจิตวิญญาณได้เลย เมื่อพญามารเห็นว่าอาวุธร้ายใช้ไม่ได้ผล จึงเปลี่ยนกลยุทธ์จากไม้แข็งมาเป็นไม้นวม ด้วยการส่งธิดามารทั้งสามนาง คือนางตัณหา ความอยาก นางราคา ความกำหนัด และนางอรดี ความไม่พอใจ มายั่วยวนด้วยรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส นี่คือตัวแทนของความคิดฟุ้งซ่านในด้านความสุข และความเพลิดเพลิน ซึ่งมักจะดึงจิตให้หลงทางได้ง่ายกว่าความทุกข์เสียอีก
มนุษย์มักจะพ่ายแพ้ต่อความคิดประเภท ขอพักหน่อยเถอะ ขอเสพความสุขสักนิดเถอะ หรือเรื่องนี้ช่างน่ารื่นรมเหลือเกิน จนลืมเป้าหมายที่แท้จริง
ทว่าพระมหาบุรุษผู้ทรงเป็นผู้รู้ที่ตื่นแล้ว ทรงมองทะลุเปลือกนอกที่สวยงามของธิดามาร เห็นไปถึงความไม่เที่ยงและความเน่าเปื่อยภายใน ทรงเห็นว่าความสุขทางโลกเป็นเพียงเหยื่อล่อที่ซ่อนเบ็ดอันแหลมคมไว้ พระองค์จึงไม่หวั่นไหว ไม่ยินดียินร้าย ทรงวางเฉยประดุจขุนเขาที่ตั้งตระหง่าน ท้าทายลมพายุ เมื่อจิตไม่กระเพื่อมรับ สิ่งยั่วยวนเหล่านั้นก็ไร้ความหมาย ธิดามารทั้งสามจึงพ่ายแพ้และอันตรธานหายไป เช่นเดียวกับความคิดปรุงแต่งเรื่องกามคุณ หากไม่มีผู้รับ ไม่มีผู้สนองตอบ มันย่อมสลายตัวไปเองตามกฎธรรมชาติ ในนาทีสุดท้ายที่พญามารจนตรอก ได้ตะโกนถามพระมหาบุรุษว่า ใครเป็นพยานให้แก่ท่านว่าท่านคู่ควรแก่บัลลังก์นี้ คำถามนี้คือความสงสัย วิจิกิจฉา ที่มักผุดขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติธรรมว่า เราจะทำได้จริงหรือ เรามีบุญบารมีพอหรือ พระมหาบุรุษมิได้โต้ตอบด้วยวาจา แต่ทรงใช้ปลายนิ้วพระหัตถ์ขวา ชี้ลงไปที่พื้นธรณี เรียกแม่พระธรณีให้มาเป็นพยาน
แม่พระธรณีในที่นี้ คือสัญลักษณ์ของบารมี หรือคุณงามความดีที่ได้สั่งสมมาในอดีต และยังหมายถึงความจริงที่หนักแน่นมั่นคง พระแม่ธรณีได้บีบมวยผมหลั่งน้ำทักษิโณทกที่พระมหาบุรุษเคยกรวดน้ำไว้ในทุกภพทุกชาติ ออกมาเป็นกระแสน้ำมหาศาล พัดพากองทัพพญามารให้กระจัดกระจายพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้น กระแสน้ำนี้เปรียบเสมือนกำลังของสติที่ไหลต่อเนื่องเป็นสายไม่ขาดสาย เมื่อสติมีความต่อเนื่องจนเป็นมหาสติ มันย่อมมีพลังมหาศาลที่จะชะล้างตะกอนแห่งความคิด ขยะแห่งอารมณ์ และกิเลสทั้งมวลให้หลุดออกไปจากจิตใจ คืนความสะอาด สว่าง สงบ ให้กลับคืนมาสู่ผู้รู้อีกครั้ง เมื่อมารพ่ายแพ้และจากไป ท้องฟ้าที่เคยมืดมิดก็กลับมาสว่างไสว ดวงดาวเปล่งประกายระยิบระยับ จิตของพระมหาบุรุษได้เข้าสู่สภาวะสงบนิ่ง ดำดิ่งลึกลงไปสู่ความจริงสูงสุด จนกระทั่งรุ่งสาง พระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอย่างสมบูรณ์แบบ ทรงเปล่งวาจาแห่งชัยชนะว่า นายช่างผู้สร้างเรือน คือตัณหา เราเห็นเจ้าแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว จิตของเราถึงแล้วซึ่งวิสังขาร เราได้บรรลุความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้ว
เรื่องราวชัยชนะใต้ต้นโพนี้ จึงไม่ใช่เพียงตำนานปรัมปราที่เล่าขานเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่คือพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณที่มอบไว้ให้แก่มนุษยชาติทุกคน เป็นเครื่องยืนยันว่า เราทุกคนล้วนมีบัลลังก์แก้วหรือจิตเดิมแท้อยู่ภายใน และเราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญหน้ากับพญามารหรือความคิดปรุงแต่งที่เข้ามารบกวนในรูปแบบต่างๆ ทั้งความกลัว ความโกรธ ความโลภ และความหลง หน้าที่ของเราไม่ใช่การหยิบอาวุธขึ้นไปสู้รบตบมือกับมาร เพราะยิ่งสู้ก็ยิ่งพัวพัน ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ แต่หน้าที่ของเราคือการเลียนแบบพระพุทธองค์ นั่นคือการดำรงตนเป็นผู้รู้ที่นิ่งสงบ ใช้สติปักหลักให้มั่นคงดุจขุนเขา มองดูพายุอารมณ์ที่โหมกระหน่ำด้วยความเข้าใจ มองเห็นลูกศรแห่งความทุกข์กลายเป็นดอกไม้แห่งปัญญา และรอคอยให้กระแสน้ำแห่งความดีงามชะล้างสิ่งปนเปื้อนออกไป ท้ายที่สุดแล้ว เราจะพบว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทาสของความคิด และไม่ได้เกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา แต่เกิดมาเพื่อตื่นรู้และครอบครองอิสรภาพเหนือใจตนเอง เช่นเดียวกับบุรุษผู้พิชิตมารใต้ต้นโพในค่ำคืนนั้น
หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบาและมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป
ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ